สวัสดีค่ะ ปอมปอมนะคะ วันนี้มีเรื่องจะมาแชร์ให้ฟังเนาะเผื่อจะเป็นประโยชน์กันบ้าง อันนี้ไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่นะคะ จากของอเมริกาบ้างของอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยก็คือ เรื่องของโควิดอยู่นะคะ บ้านเรามันมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาใช่ไหม B.1.1.7 ซึ่งเป็นพื้นฐานมาจากที่ UK ใช่ไหมคะ ก็คือคร่าวๆเลยเนี่ย ตอนนี้ที่โลกเราเขากำลังกังวลกันนะคะ ว่าจะเป็นปัญหาหนักมากก็คือสายพันธุ์ B.1.17 แล้วก็ สายพันธุ์ B1 ซึ่งก็คือสายพันธุ์บราซิล แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่ 3 ก็คือสายพันธุ์เซาท์แอฟริกา เรียกว่า B.1.351 เขาบอกว่าไอ้เจ้า 3 ตัวเนี้ยมันมาจากฐานพันธุกรรมใกล้เคียงกัน ฐานพันธุกรรมเดียวกัน ซึ่งทั้ง 3 อันเนี่ยมันอันตราย แล้วก็จากข้อมูลที่ไปรวบรวมมานะคะ จริงๆแล้วจากที่เราเริ่มมีโควิด -19 เลยตั้งแต่ปี 2019 เดือนพฤศจิกาเนาะครั้งแรกที่มันเริ่มออกมาระบาดอะ คือณถึงตั้งแต่วันนั้นถึงทุกวันนี้มันมีมากกว่า 1,800 สายพันธุ์แล้วนะ แต่ก็คือบางสายพันธุ์มันก็ไม่ได้อันตราย เขาก็เลยไม่ได้ไปโฟกัส กับข้อมูลตรงนั้นนะคะ แต่ทีนี้คือประเด็นที่เราจะคุยกันเนี่ย อย่างไอสายพันธุ์ B.1.1.7 เลยที่เป็นปัญหาอยู่ที่บ้านเราตอนนี้มันคือสายพันธุ์เดียวกันกับที่ทำให้อังกฤษต้องล็อกดาวน์ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังล็อกดาวน์อยู่นะคะ ซึ่งวันนี้วันที่ 12 เมษา ก็เพิ่งจะเป็นวันแรกที่รัฐบาลเนี่ยเขาได้เริ่มค่อยๆ ปลดล็อกในการที่ให้ร้านค้าเริ่มเปิดได้ ให้คนต่างบ้านเจอกันได้ครั้งละ 6 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้มาถามว่าไอ้สายพันธุ์พวกนี้มันมาจากไหนเนาะไอ้สายพันธุ์ที่เขากลัวๆกันเนี่ย ตามที่นักวิทยาศาสตร์ของที่อเมริกาเขาได้ข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่า คนที่ติดเชื้อโควิดพอติดมาแล้วไม่กี่อาทิตย์หลังจากที่หายดีแล้วก็จะหายไปอะไรเงี้ยนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าพอเขาไปเจอ ตัวอย่างอะไรเงี้ยไว้เรื่อยๆอะค่ะจนผู้ป่วยคนนี้เสียชีวิตไปแล้วก็เลยเอาชิ้นเนื้อเอาเซลล์อะไรมาตรวจอีก แล้วทีนี้ก็เจอว่าอ้าวเฮ้ยไอ้ไวรัสไอ้เชื้อโควิดไอ้วูหานธรรมดาที่มาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยถึงแม้อาการหมดแล้วหายแล้วอะไรแล้ว มันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะหายไปจากร่างกาย มันก็ยังทำการที่มันพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมอะไรของมันในร่างกายของคนคนนั้นที่ภูมิต้านทานเขาเหมือนไม่ดีแล้วป่วยเยอะอะไรเงี้ยแล้วคือมันทำความผิดพลาดในการที่มันแบ่งเซลล์กันเนี่ยมันกลายเป็นว่าทำให้เชื้อพวกนี้มาแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็กระจายพันธุ์ได้ไวมากขึ้น แล้วนี่แหละมันก็เลยเป็นผลที่เขาคิดว่า ยังไงเนี่ยวัคซีนก็ยังสำคัญอยู่ เพราะว่ายังไงเราก็คือจะต้องอย่างน้อยมันป้องกันการติดเชื้อได้มันก็จะ ลดจำนวนผู้ที่เป็นลง ลดจำนวนการกระจายพันธุ์ ลดจำนวนการเกิดสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่มันอาจจะอันตรายมากยิ่งไปกว่านี้เนาะทำไมเขาถึงกลัว 3 สายพันธุ์นี้กันจังเลย เพราะว่าไอ้3สายพันธุ์เนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพวัคซีนที่เราคิดค้นขึ้นมาแล้วเนี่ยใช้ได้น้อยลงเนาะของทุกยี่ห้อนะคะ ก็ยังไม่มียี่ห้อไหนนะที่ป้องกันโควิดได้ 100% แต่ว่าก็คือมันก็มีละ 85% 70% สำหรับผู้กลุ่มอายุนั้นอายุนี้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็คือยังไงก็คือป้องกันไม่ให้เป็นหนักอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ไอ้3ตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ย มัน1มันกระจายเร็ว แล้ว2มันวัคซีนบางชนิดไม่ใช้กับมันไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้อัตราการกลายพันธุ์ของพวกมันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นหลายแขนงอีกหลายสายพันธุ์แล้วคือมันจะกลายเป็นปัญหาที่แบบไม่จบไม่สิ้นนะคะ แต่ทีนี้ทำยังไงได้อะเนาะมันก็เป็นปัญหาใหม่ของโลกที่เขาก็คิดว่าเราน่าจะอยู่กับมันได้นะอย่างเหมือนอาจจะเหมือนกับไข้หวัดสมัยก่อนที่ณทุกวันนี้ไข้หวัดมันก็ยังมีสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาของมันอยู่ตลอดเวลานะคะวัคซีนเขาก็จะต้องมีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเหมือนกันตลอดเวลา ค่ะแต่ทีนี้มาดูรายละเอียดของสายพันธุ์ B.1.1.7 เนาะว่ามันแตกต่างกับสายพันธุ์เก่ายังไงก็เขาก็บอกว่ามันไม่แตกต่างกว่ากันมากนะคะหมายถึงอาการก็จะมีเหมือนเดิมปวดตัวปวดหัว ไข้สูงแล้วก็ บางทีก็จมูก ไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รู้รสอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือถ้ามันลงปอดแล้วเนี่ยอาการไอจะรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็อัตราการตายเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอันตรายมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็มันกระจายได้เร็วมากๆซึ่งตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่น่ากลัว70กว่าประเทศทั่วโลกแล้วอ่ะ มันเหมือนเราจะหนีไม่พ้นกันนะคะยังไงก็คือ อีกกี่ปีต่อไปเนี่ยเราก็คงจะต้องอยู่กับมันให้ได้อะโควิดสายพันธุ์ UK สายพันธุ์ B.1.1.7 เนี่ยผู้ป่วยที่ป่วยหนักๆหนักๆเนี่ยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากขึ้นค่ะเพราะว่าก็คือเกือบครึ่งนึงเลยของประชากรอังกฤษที่เสียชีวิตจากโควิดนะคะก็คือมาจากไอ้เจ้าสายพันธุ์นี้แหละสายพันธุ์ B.1.1.7 แล้วก็ในเรื่องการใช้วัคซีน เขาก็ยังแนะนำให้ฉีดวัคซีนต่อไปนะคะถึงแม้มันจะป้องกันอันนี้ได้เปอร์เซ็นต์การป้องกันสายพันธุ์นี้ได้น้อยลงแต่มันก็ยังป้องกันสายพันธุ์เก่าได้เยอะอยู่ 85% แต่สายพันธุ์นี้รู้สึกว่าอัตราการป้องกันของ AstraZeneca หรือว่าของ Pfizer ของอะไรพวกนี้ก็จะลดลงมานิดนึงแต่ว่าก็คือมันก็จะช่วยให้อย่างน้อยก็คือมองจากในภาพรวมนะคะเวลาที่คนหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อยเนี่ยการที่จะมามีผู้ป่วยที่มันจะมาทำให้อัตราการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิดเปลี่ยนไปเป็นพันธุ์อื่นๆอีกมากมายเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงอะค่ะ แต่ว่า <coughs> เราคงไม่ต้องไปเจาะลึกกันเนาะว่าวัคซีนยี่ห้อไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยเอาแค่ว่าอาการที่คือถ้าเป็นแล้วมันจะเป็นหนักขึ้นแล้วก็เวลา คนที่ติดเชื้อแล้วเอาไปแพร่เนี่ยมันจะเร็วมากเพราะว่าบางคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นไง ก็คือรู้สึกว่าจะ 70% ติดไวกว่าติดง่ายกว่ากับตัวเก่านะคะแล้วเดี๋ยวมาดูสายพันธุ์ต่อไปกันค่ะสายพันธุ์ แอฟริกาซึ่งสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยเขาบอกว่ามันอันตรายไม่เท่าสายพันธุ์อังกฤษนะแต่ว่ามันแพร่พันธุ์ได้เร็วกว่าเป็นส่วนเสียอีกนะคะคือมาแพร่เร็วคนเป็นเยอะคนป่วยเยอะโรงพยาบาลไม่มีที่แล้วก็ อัตราการเสียชีวิตก็อาจจะเยอะอีกแล้วกลัวมันจะไปกลายพันธุ์อีกเป็นสายพันธุ์อื่นๆไปอีกไง เวลามันกระจายเร็วๆอย่างเงี้ย แล้วถ้าผู้ป่วยป่วยเยอะๆแล้วโรงพยาบาลที่จะรองรับเนี่ยไม่พอเนี่ยแต่ทีนี้ ต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศนะคะคือเวลาผู้ป่วยติดเชื้อหรือว่าป่วยเป็นโควิดเขาจะไม่ได้เอาไปโรงพยาบาลนะเขาจะให้เรารักษาตัวที่บ้านแล้วก็นอกจากว่าคุณหายใจไม่ออกแล้วคุณต้องใช้เครื่องออกซิเจนช่วยหายใจแล้วอะไรเงี้ยเขาถึงจะส่งรถพยาบาลมารับเข้าไปแล้วค่ะซึ่งเวลารถพยาบาลมารับเข้าไปนี่ก็คือ มันก็เหมือนเราคิดว่าเราก็50-50อะตายหรือไม่ตาย สายพันธุ์เซาท์แอฟริกาซึ่งไอสายพันธุ์เนี้ยมันอันตรายยังไงความอันตรายของมันก็คือ1แพร่เชื้อเร็วมาก แพร่เชื้อเร็วใกล้เคียงกันกับไอสายพันธุ์อังกฤษเลยอะค่ะแต่ว่าความอันตรายจะน้อยกว่าความอันตรายที่แบบว่าจะทำให้เป็นสาเหตุถึงแก่การตายอะไรเงี้ยจะไม่เท่าแต่ผลเสียของมันก็คือวัคซีนใช้ไม่ค่อยได้ผล ตรงนี้แหละค่ะก็คือเนี่ยอย่างประเทศเซาท์แอฟริกาเนี่ยเขาก็ยกเลิกการใช้วัคซีนของ AstraZeneca ไปแล้วเพราะว่าเขาบอกว่ามันได้ผลในการช่วยไม่ให้ติดเชื้อจากไอตัวสายพันธุ์ของเซาท์แอฟริกาเนี่ยน้อยมากเขาก็เลยไม่อยากที่จะต้องไปลงทุนตรงนั้นนะเนาะก็คือคงรอในการที่จะแบบใช้แต่รู้สึกว่าวัคซีนของไฟเซอร์ กับของอีกบริษัทหนึ่งไบออนเทคจะได้ผลมากกว่าแต่ก็ยังไม่ได้ถึงเกิน 50% หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาก็ยังทำการศึกษากันอยู่ทุกวันเนาะแต่ไอตัวที่น่ากลัวที่สุดณตอนนี้เนี่ยมันคือสายพันธุ์ B1 สายพันธุ์ของ บราซิลเพราะว่าการกระจายเชื้อของมันเนี่ยเร็วมาก และก็มีปัญหาตอนนี้ว่ามีผู้เสียชีวิตเยอะมากแล้วก็โรงพยาบาลก็ไม่เพียงพอต่อการที่จะรองรับในการช่วยเหลือผู้ป่วยใช่ไหมคะซึ่ง ความอันตรายของไอ้ตัว B1 ตัวบราซิลเนี่ย คือว่าเวลาที่เรา มีภูมิแล้วจากการที่เป็นโควิดธรรมดา บางทีเขาจะบอกว่าเราก็จะปลอดภัยไปละ3เดือน 3-6 เดือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าไอ้ตัว B1 เนี่ยมันไม่จำเป็นมันหมายถึงว่าคุณเป็นแล้วคุณก็เป็นอีกได้คือถ้าคุณเป็นโควิดธรรมดาแล้วไปเจออีตัว B1 ก็เป็นอีกได้อะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกเนี่ยความอันตรายของมันอยู่ตรงนี้คือ เป็นแล้วเป็นอีกได้2 เวลาเป็นโรคเป็นหนัก 3 วัคซีนใช้ไม่ค่อยได้ผล แล้วที่อันตรายที่สุดก็คือว่า <laughs> ประธานาธิบดีของบราซิลเนี่ยเขาไม่มีนโยบายในการที่จะปกป้องป้องกันอะไรทั้งนั้นนะคะ คือเขาไม่มีการล็อกดาวน์ประเทศ แล้วก็ประเทศเขาเนี่ย มีพรมแดนติดกับอีก 9 ประเทศรอบนั้น ซึ่งตอนนี้มันก็กระจายไปมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลกแล้วนะสายพันธุ์บราซิลอะค่ะ ประธานาธิบดีเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ปิดอะไรทั้งหลายแหละเพื่อเป็นการป้องกันเศรษฐกิจของตัวเอง แล้วก็เขาก็ยังมีการโจ๊กที่แบบโจ๊กทุเรศอะโจ๊กบอกว่านักข่าวโจมตีเลยอะบอกว่าเออระวังนะไอ้ผู้ที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว <laughs> จะกลายพันธุ์เป็นจระเข้อะไรเงี้ยแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ที่วันนี้มานั่งเล่าให้ฟังทั้งหมดนั่งเอามาเอาแชร์เรื่องข้อมูลทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็คือนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เขาก็ยังบอกว่าสมควรที่จะฉีดวัคซีน เพราะว่าถึงแม้ไอสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยวัคซีนมันใช้ยังไม่ได้ผล ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงก็ตาม แต่ยังไงก็คือมันยังปกป้องไอสายพันธุ์แรกได้ โดยที่ พอเราไม่ได้ติดไอสายพันธุ์นั้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยในความที่จะมาป่วยเยอะๆมันก็จะน้อยลง อัตราการกลายพันธุ์ก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นปัญหาของโลกก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะมันก็อาจจะจบสิ้นได้ไวมากขึ้นนะคะ แล้วทีนี้มีอะไรอีกอะพวกเรื่องการกลายพันธุ์อะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่มันจะเกิดมาจากผู้ป่วยที่เขาป่วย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 เยอะๆจริงๆ แล้วแบบไอ เชื้อโควิดเนี่ยมันก็เข้าไปทำ ปฏิกิริยาที่เหมือนมันชนะอ่ะมันชนะแล้วมันแข็งแรงกว่าอะไรเงี้ยก็ออกมาเป็นเชื้อที่รุนแรงอะค่ะ แล้วก็ เสริมนิดนึงดีไหมว่าจริงๆแล้วที่อังกฤษเขาก็เจอตัวใหม่อีกแล้วนะ มีตัวชื่อว่า B1525 เขายัง ไม่รู้มากสำหรับข้อมูลนะคะ ว่ามันจะอันตรายเท่ากันกับไอตัวเดิมไหมหรือว่าจะติดต่อกันเร็วไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็คือจากที่ประเทศอังกฤษฉีดวัคซีนมาก็ถือว่าได้ผลนะ เพราะว่ายอดการตายลดลงเร็วมาก แล้วก็อัตราการติดเชื้อหรืออะไรเงี้ยก็คือดีขึ้นนะคะ เนาะงั้นก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะแล้วก็มีอะไรอยากรู้อะไรก็ถามกันมาอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ